สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Facebook เบนเบนนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเขาชื่อเล่นว่าเบนนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ เป็นคนนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ นี่นะคะ เห็ดทอดต้มยำนะคะ มันก็คือเห็ดทอดนางฟ้านะคะ เห็ดทอดกรอบนะคะของมัดโมนะคะ เห็ดทอดนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสองรสชาตินะคะ จะมีต้มยำ แล้วก็ดั้งเดิมนะคะ ห่อละสามห้าสามห่อร้อยนะคะ กรอบอร่อยมากนะคะทุกคนค่ะ ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ มีฮาลาลนะคะ อิสลามสามารถทานได้นะคะ เก็บได้นานถึง หก เดือนเลยนะคะ กรอบอร่อยมากจริงๆนะ กินเปล่าๆกับข้าวก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย อย่างบอกไม่ถูกนะคะ เห็ดทอดมัดโมนะคะ ทำมาจากเห็ดทอดนางฟ้านะคะ ชิ้นใหญ่เต็มคำนะคะ นี่นะคะ กรอบมากนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ ฟังเสียงกินนะคะ เห็ดทอดนี้นะคะ ห่อละ สามสิบห้า บาท สามห่อร้อยนะคะ มีทั้งหมดสองรสชาติ ต้มยำแล้วก็ดั้งเดิมนะคะ สามารถคะรสชาติได้ในสามห่อเลยนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อเห็ดทอดกรอบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วย ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้าของเขาด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะคะ เพื่อสั่งซื้อสินค้านะคะ ไลน์นะคะก็ อัน เอช ห้าสามห้า ดับเบิลยู เอ เอ จี คิว นะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งลิงก์ สั่งซื้อ ด้านล่างคลิป แล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ทุกคนนะคะ ก็ขอฝากทุกคนกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกคน ช่วย ดูช่วยติดตามช่วยฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะคะ ขอทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ